ฮัลโหลอยู่TenyaNEO แล้วก็ยังอยู่ใน Need for Speed Pro Street นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสังเกตเสียงผมเปลี่ยนไปไหมครับ นี่ครับไม้ใหม่ ไม้ใหม่วู้ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลย โอเค อ่ะ เราไปต่อกันเลย ก็มาต่อกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวให้ดูรถ speed ที่ผมแต่งไว้ก่อน speed โอเค นี่ไง Lamborghini Murcielago อันนี้แต่งให้เหมือน LP 670 4 SV นะครับ โอเค ทีนี้ตรงนี้เขียน SV นะ แต่ว่า เขียนแต่งอะก็เลยเอา APR มาแทน <laughs> ใช่ไหมเนี่ย โอเค อันนี้ทำสติกเกอร์เคลือบเองนะ แต่สปอยเลอร์นี้มันจะแปลกหน่อยนะครับ จริงๆสปอยเลอร์จะ วืบตรงนี้เลยแต่ว่ามันไม่มีอ่ะ อันนี้ใกล้เคียงสุดแล้ว โอเค ไป ตอนนี้แต่งเป็นเลเวล 4 หมดแล้ว สเตซีสิ โอเค ไวเปอร์มาทำไมเนี่ย Murcielago โอเค แล้วก็ Evo แล้วกัน Evo อีกอะ เฮ้
Ooh, and check this guy out.
โอ้ Speed Challenge
Ryan Cooper is in the house. Cooper's been smoking them at speed challenges lately.
โอเค
The guy's become a real fast driver, and I bet some of the guys.
แลมโบ ก่อน แลมโบก่อนแล้วกัน โอเค เอาต้าปากจะแปลกๆหน่อยนะ พอดีว่าเอาไมค์ใกล้ๆไว้ใกล้ๆปากไง
If you're not in your seat, you better get back there.
โอเค
Get some business done, people. So get ready to make some noise for them. Hey, it's almost time.
Let's start
Listen to those engines. There's the start.
วู้ เบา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 ผมว่ามีถึง400คันนี้ เบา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 ซึ่งไม้ตัวนี้ผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ว่าทำไมคนดูน้อยลงเว้ยเพราะว่าไม่ชอบเสียงผมเหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ โหคิดมากตลอดอะ ไม่ใช่หรอกสงสัย โอเค เยี่ยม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  โดยสังเกตในตับมีถึง แค่แบบใช้ได้4ครั้งเลยเนี่ยจำได้ว่าไอ้เจ้าแลมโบใช้ได้แค่ครั้งเดียว เพราะมันมีแค่ stage 3อย่างเดียวไง เพราะรถมันแรงไงจะให้อัพ1 2 3ทำไม โอเค โอ้900 393โอเคโอ้ยไกลแน่ไกลไกลไกลต้องระวังต้องระวัง อันนี้ต้อง be careful เลยแหละ เดี๋ยวจะเสียเวลาซะเปล่าๆ โอเค ผมน่าจะเอาพาการนี่มานะน้องบอกไม่แนะนำไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้องรถขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นรถ speed อะ ที่เจ้าพาการนี่ไปขับเคลื่อนล้อหลัง รถยิ่งแพงอยู่ด้วย โอเค8,000อ๋อ โอ้โหไวไวไวเลยไวเชียว อ๋อมี อือหือ ราชาแห่ง speed จริงๆ Pontiac GTO ปี65โห จะอ้วกเลยทีเดียว
You want to talk fast, people?
โอเคทำลาย สถิติ
Ryan Cooper just showed us what fast is all about. He showed Carlos Galeana too. Carlos didn't know what hit him out there.
โอ เค
Cooper took
ต่อ จะมาเล่น Speed King ดีไหมเนี่ยไอ้เจ้า Pontiac GTO อะ
This driver don't back down from nobody.
แข่งกับบอส ไง
He's
ผมมีความคิดว่าจะเอารถ
Apex
ทีมทั้ง4คนนี้มาแข่งกับ บอสใหญ่
We're about to see some.
ผมว่า GTO นะคงไม่เอามาแหละ
Waiting any second now, any moment.
โอเค ที่ได้อยากจะเอา Evo มานะมาใช้นะแต่ว่าไม่เอาชอบแลมโบมากกว่า ก็เลยแต่งเป็นรถตัวโหดสุดของมูซิลาโก้ซะเลย ใน2007ยังไม่มีหรอกไอ้รุ่นนี้ ไอ้ LP670 PCSV ยังไม่มีหรอก โอเค เออ ไม้ที่ผมใช้เป็นแบบ USB นะไม่ใช่เป็นแบบ สายเสียบรูไอ้นั่นแหละ เออ รูไมโครโฟนอะที่เป็นสีชมพูอะ เออนี่ดีเว้ย ถ้าสายเสียบก็เอาสายโทรศัพท์ตัวเองมาใส่เสียบได้ <laughs> ก็ว่าไป โอเคโอเคโอเคเอื้อ ชนจนได้ เสียไปเลย500เฮ้ยถึงไวเว้ย โอเคไฟหน้าแตก อ๋อไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โอเคโอเค
Remember, even though it's only Ryan Cooper's first year in the big leagues, he's been racing for kind of a long time now.
แตก record broken ขึ้นมารัวๆ
Not just anywhere too legal, if you know what I mean.
โอเค
So he's having a sharp first year. He's really pulling in a couple of impressive wins.
เขากล้าเต้น ได้ไงเนี่ยเว้ยบนไอ้เจ้านั่นเนี่ย
I got to tell you that the worst part of all of it is,
เอา นะเป็นสไตล์เป็นสไตล์
oh, hey, Jim.
เออ เดี๋ยว
Come in here and sit down.
โอ้ซ่อม
That's cool.
เป็นคณิตศาสตร์แล้วกัน
No, you sit right there. Hold on. <laughs> Don't sit that close.
เกี่ยวอะไรกับคณิตศาสตร์เพราะซ่อม บ่อยไง
Hey, we got a driver in here with us. Let me just finish what I'm saying here, and then we're going to get on.
โอเค
Now, those cars are the ultimate bling. One thing's for sure, looking at all that firepower lined up out there, you're going to remember this one.
คนอื่นเขา JDM เท่านั้นนะ ทำไมผม ไม่เอาแลมโบไปเล่นไอ้นั่นวะ
Ho, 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 okay, the starter's out. There's the signal.
เลสตาโต
And they're gone.
Speed King เอ้ย Top Speed Run ผมนี่ติดปาก Speed King เหลือเกินเนี่ย โอเค โอเคโอเคโอเค ม Perfect ที่บอก perfect คือ no damage ไง
Hey, heads up, everybody. Looks like the Mad Russian's back for more.
โอเคอีกสนามเดียว
Ivan Tarkovsky from the Apex Glide team in the Evo 9.
เอาอันนี้แล้วกัน โอเค ผมต้องเอาที่หุ้มไม้มาหุ้มเนี่ย จากไม้อันเก่านะ
Look at those cars. This is going to be crazy.
ไม่ใช่ละกลัวช็ อตปาก
I'm telling you, we got a serious speed challenge on our hands. Are you guys ready out there? 'Cause I'm ready.
โอ้ดีดี Let's start go
All right, people, are you ready?
โอเคโอเค เอื้อ โอเคโอเคโอเค โอ้403โคตรแรง โอเค เออเยี่ยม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  โอเคเคลียร์เนี่ยทำไมมันแต่งได้ ลูก
Nobody's going to argue about who was the fastest today because Ryan Cooper went out and let everybody know that he was taking that honor for himself.
โอ้ผมเลิกกุ้มใจได้ แล้ว โอ เค
He completely dominated this nitrous race. There's
โอเคผ่านแล้วตัวแรก โอเคเอาปากกานี่มั่งดิ <laughs> เหมียว เออเว้ย ที่มึงจะชนะกูได้เลยพากานี่อย่างเงี้ยอย่าหวังเลย เฮ้ย ไม่น่าดูถูกมันเลย อะไรของกูวันนี้ มันโคตรยากเลย ความไปอีกคัน คุณผู้ชมรู้ไหม ไอการแข่งชุดนี้ผมคว่ำไปเกือบ10 รอบเลยอะโอ้โห โอเค ไม่สนามนี้ไม่อย่างยากอะ
Records at Nitroside.
โอเค
Hey, oh yeah, I knew it was going to happen.
มาแล้ว Pontiac GTO
The Speed King himself is challenging Ryan Cooper. They're going to settle who's faster once and for all, folks. This is going to be good.
อะไรของแมวผมเนี่ย โอ เค
How about that last race, huh? The guys at Nitroside pride themselves on bringing out
เฮ้ย Speed Challenge Top Speed Run Top Speed Run ไปเลย เฮ้ย ยีด โอเคเอาแลมโบไปแล้วก็ขอเอาอีโวไปเล็กมั่งแล้วกัน ผมว่าใช้อีโวดีกว่าเพราะรถมันไม่ค่อยแรงหรอก
Well, people, Ryan Cooper put away three kings, and there's not but one left.
ตาม Top Speed Run ก่อนถ้างั้นก็
I get the feeling Cooper's...
มาแลมโบก่อนดีกว่า
All right, out there, Nitroside, let's tear Nevada down. Let's do this.
ที่นี่อีกแล้ว
Big Nate should be here any second, and there he is.
โอ้โหมีสาวนั่งมาดูนั่งฝากระโปรงด้วย
Cooper and the Speed King. Not sweating one bit. He's calling this a parade lap. And he even put up the slip to his 67 GOAT.
อ๋อ
Gonna see some real racing today.
แม่งโคตรต่างกันเลยดูระหว่างรถเรากับรถบอส
Oh, drivers are prepped. They're waiting.
เลสตาโต
He's secondary any moment. There's the star, and there is the...
โอ้โห โอเค นี่เหรอ King เฮ้ย นี่สบายแล้วเป็น Speed King ผมว่านายไม่ใช่แล้ว โอเคโอเค216ดูสิว่าบอสจะทำได้เท่าไหร่ โอ้ย197เอง นี่แหละรถ Speed King อ่ะเฮ้ย ผมคงไม่เอามาใช้แข่งกับไอ้เจ้าบอสใหญ่หรอก ผมว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้ในทัพเลยดีกว่าเพราะบอสมันไม่ค่อย ห่วย ไม่ได้ห่วยสิเขาจะกาก โอเค อันนี้ก็แบบชิวๆไปเพราะว่า บอสกากเลยแหละ โอเคโอเคโอเค พอรถเราโกงเปล่าวะ แต่น่าจะใช่นะพอรถเราโกงอะบอสก็เลย ไม่ทันเรา <laughs> แต่เจ้าบอสใหญ่มัน ไม่แน่ก็ไม่แน่ โอเค เวอร์ชัน Paprika Edition ผมไปดูมาแล้ว ไอ้บอส Drift King อ่ะ คือเคนบ็อกเว้ย ก็ช่างทำนะ ฟอร์ดเฟียสต้าไง โอ เค
So who was expecting that to happen?
top speed run อีก อันนี้สั้นแป๊บเดียวแป๊บเดียว
You asked for it, now you got him. Ladies and gentlemen, Big Nate Denver. This man set records in his age. He's an automatic.
Let's start.
ดูจากรถก็ไม่สมควรมาเป็น Speed King อะ สงสัยเขาชอบรถคันนี้นั่น เหมือนคนหนึ่งอะที่อะไรสักอย่างอะรายการ วิสโค้ดอะ แบบเป็นรายการแต่งรถของอเมริกาไง ชื่อรายการนี้ข้อเสียคือจะสบถเยอะหน่อยจะเซ็นเซอร์ แต่ซึ่งมันมีคลิปเนี่ยเขาใส่ Pontiac GTO แบบตัวรถที่เขามีเป็น แบบว่าอยากจะให้แปลงเป็นตัวปี65ไม่ใช่ปี65มัน สักรุ่นหนึ่งแหละเป็นแบบยุคเก่าๆอะ เอาตัวปี2006 2005ไปทำอะ ถ้ากับว่า รถยุคก่อนจะมีสเปคยุคใหม่ประมาณเนี้ย แบบภายในนี่ยุคใหม่เลย คือที่ผมดูคือดูภาคไทยไง ดูใน YouTube นะ โอเค นี่เขาฟิกมาให้หวยหรือไงวะ พวกบอสแต่ละคนน่ะ แม่งแพ้เราอีกตัวเนี่ย
I tell you, Big Nate is not happy out there right now.
โอ เค
Not only because he doesn't like losing.
ผมว่าแลมโบนี่แหละแลมโบยืนหนึ่งสุดๆแล้ว
Oh my goodness, Big Nate Denver. You folks are in for a treat. He loves the adrenaline rush and he's taking it right to the top.
แต่มาด้านแลมโบอีกกับอิน ฟิเนตเลยวะ
This
อินฟิเนตเวอร์ชันภาค4กับภาค5เนี่ย
and they're gone.
ผมก็เพิ่งรู้จักไมเอมิเลเก้เว้ยว่าไอ้เจ้า GTA อ่ะไอ้ภาค Chinatown Wars ก็จัดอยู่ใน HD Universe โอเค ผมว่าปีหน้าเป็นเกมของ Rockstar ดีกว่าเฮ้ยวงเล็บ Midnight Club คือเกม Midnight Club ไงเกม Rockstar นะเกมแข่งรถของ Rockstar โมเดี๋ยวโค้ชถามแล้วกันว่าพวกอยากให้เล่นมุกภาคไหนก็ภาคไหน Midnight Club หรือว่าจะให้เล่นทุกภาคเลยไหม โอเค โอเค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  อันนี้ชิวๆได้เพราะบอสตามเราไม่ทันหรอก โอเคโอเคโอเค ทำไมแข่งบอสนี่มันง่ายจังวะ ไอ้ก่อนหน้านั้นนี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> มันอะไรกันก่อนหน้านั้นน่ะที่กูแพ้ที่กูคว่ำไปรัวนี่มันอะไร เฮ้ย อย่างวะ เมื่อกี้เกือบเฉียวเสาวะเนี่ย จะเป็นตามหลักความจริงคือเสาหักไปแล้วนะชนรถคนอย่างเงี้ย เขาน่าทำ barrier นะ เพราะว่าไม่มีคนมันไม่มีคนเขาก็เลยไม่ทำ barrier ไอ้ยางใช่ ไอ้ยางกันเสียหายอ่ะ นี่นะสาเหตุที่พวกรถพวกสนามแข่งก็เป็นยาง เกือบ เกือบ เอาสปอยเลอร์หักเฉย คนข้างหน้าทำไมสปอยเลอร์หักวะเนี่ยข้างหลังพังวะเนี่ย ระบบฟิกสีนี่สุดยอดจริงๆ <laughs> ก็ว่าไป เอ็มอาร์เกมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะแบบคนข้างหน้าแต่ด้านท้ายยับ โอเค อ้าว โอ้โห1 นาทีเลย ตามไม่ทันเลยคิดดูสิ ผมว่าแม่งคว่ำไปแล้วแหละโอ้โห5 นาที โอ้โหเป็น Speed King จริงหรือเปล่าเนี่ย นั่นแหละ
Crying himself to sleep tonight because he lost the crown in that classic GTO. Put them together, people. Come on. Ryan.
<laughs> นี่แหละเป็น Speed King เลยโว้ย นั่นแหละ Pontiac GTO ปี 65 รถมันก็สวยนะ You are the Speed King นี่แหละ Speed King ตัวจริงวู้ โอเค เอาละครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ใน part สุดท้ายนะครับ part สุดท้ายได้แข่งกับบอสใหญ่แล้วถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ งงไหมว่าทำไมผมต้องมาจบคลิปแบบ full screen แบบนี้ คือเกมแม่งเด้งครับไม่รู้เป็นอะไรเว้ย เฮ้ย